สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องโป่งป่ายทุกทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวมื้อนี้สาวเงินก็สิมาจัด ยูทูบเบอร์แห่งบ้านโคกใหญ่เนาะพ่อพี่น้องยูทูบเบอร์บ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันน่ะเขตเนาะพ่อพี่น้องว่าสิมีจักท่านเนาะพ่อพี่น้องมี13ท่านเด้อเนาะพ่อพี่น้องอยู่บ้านโคกใหญ่ของเฮาเนาะคนที่เฮ็ดยูทูบเบอร์เนาะมี13ท่านเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวมันสิอ่าน เลยเนาะ เบิ่งเลยว่ายูทูบเบอร์แต่ละท่านมีคนติดตาม จักคนเนาะแล้วก็ชื่อช่องเพิ่นชื่อแนวใดเนาะสาวเงินสิจัดยูทูบเบอร์แห่งบ้านโคกใหญ่เฮาเนาะพ่อพี่น้อง อันดับที่หนึ่งเลยก็ ผู้นี้ ถือว่ายอดเยี่ยมยอดดังเนาะสาวเงินสิจัดเป็นสายบุญก็เนาะพ่อพี่น้อง เป็นสายบุญแห่งบ้านโคกใหญ่เฮาก็คือ ช่องบ่าวเตียงทอง Channel เนาะไอเตียงทอง Channel มียอดผู้ติดตาม 243,000 คนเนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่ายอดเยี่ยมเนาะหลายพอสมควรเนาะพ่อพี่น้องได้ขนาดเนาะแห่งบ้านโคกใหญ่หลายสุดหลายกว่าหมู่แหละอันดับที่หนึ่งเลยเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็เฮ็ด ช่องสายบุญเนาะเป็นสะพานบุญเนาะพ่อพี่น้องไปช่วยเหลือบุคคลเฮ็ดเฮือน ไปซื้อเครื่องซื้อของให้เนาะเครื่องเฮือนเครื่องซ่านแนวอยู่แนวกินหั้นแหละแล้วก็ ผ้าห่มแพรถือเนาะซื้อให้แนวขาดเคินขาดแคลนเนาะคนทุกข์คนยาก บ่มีข้าวน้ำกินเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็เป็นสายบุญเนาะ อันดับที่สองเนาะพ่อพี่น้อง อันดับที่สองคือบ่าวยาว Channel เนาะก็คือหมู่ไอเตียงทอง Channel หั่นแหละ เป็นยูทูบเบอร์สายบุญคือกันเนาะพ่อพี่น้อง มียอดผู้ติดตาม 22,100 คนเนาะพ่อพี่น้อง ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเนาะพ่อพี่น้อง ถือว่า ยอดเยี่ยมพอสมควรก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะพ่อพี่น้อง ก็เป็นสายบุญคือกันเนาะ แล้วก็เลยไปช่วยเหลือสร้างบ้านสร้างหยังให้คือกันเนาะพ่อพี่น้องไปช่วยเหลือคือกันเนาะซื้อในอยู่ในกินหั่นแหละแนวขาดแคลนขาดเขินหลายสิ่งหลายอย่างเนาะถือว่าติดตามก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะพี่น้องอันดับต่อไปเลยอันดับที่สาม คือสาวบุญบ้านนาเนาะพ่อพี่น้องสาวบุญบ้านนายอดติดตาม 34,500 คนเนาะพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าหลายพอสมควรนะถือว่าหลาย ถือว่าเป็นสายบุญเนาะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งนักสู้เนาะบ่ว่าสิฟ้าลงฝนตกไปไสค่ะบ่ได้หยุดบ่ได้ยั้งเนาะพ่อพี่น้องไปช่วยเหลือย้อนอยากให้ผู้คน มีดีเนาะอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้มีอยู่มีกินเนาะไปช่วยเหลือ ซื้อข้าวของเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้ผู้ขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ แล้วแต่เงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้เนาะพ่อพี่น้องเฮาก็ไปซื้อมาให้เนาะ อันดับที่สี่เนาะพ่อพี่น้อง อันดับที่สี่คือบ่าวแสนบ้านเฮาเนาะพ่อพี่น้องอันดับที่สี่ บ่าวแสนบ้านเฮา มียอดผู้ติดตาม 5,580 คนเนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่าหลายเนาะหลายพอสมควรแล้วก็เป็นใจบุญคือกันเนาะพี่น้องเป็นสายบุญยูทูบเบอร์สายบุญคือกันเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็ได้ไปช่วยเหลือคือกันเนาะ ไปช่วยเหลือซื้อผ้าห่มแพรถือไปให้ซื้อข้าวซื้อน้ำอะไรเนาะผู้ที่ทุกข์ยากขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้อง สาวเงินก็เป็นกำลังมกกำลังใจให้เนาะเป็นแรงบันดาลใจให้เอื้อยอ้ายทุกคนที่ไปเฮ็ดเนาะพ่อพี่น้อง ต่อไป อันดับที่ห้าเนาะพ่อพี่น้อง อันดับที่ห้า อันดับที่ห้าเนี่ยคือ มาแห้งขนาดเนาะพ่อพี่น้องคนนี้ มาแห้งขนาดบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องก็คือหากระไปเนาะยอดผู้ติดตามกันหลายพอสมควรเนาะพี่น้อง บ่าวจัน Channel มียอดผู้ติดตาม 7,480 คนเนาะพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าหลายเนาะแล้วก็เป็นใจบุญนั่นแหละไปนำไอเตียงทอง Channel แล้วก็บ่าวยา Channel เนาะพี่น้องเป็นใจบุญสะพานบุญให้คือกันเนาะพี่น้องไปช่วยเหลือคือกันเนาะเพราะว่าสิเป็นผ้าลงฝนตกกับไป หยุดยั้งบ่ได้เนาะพ่อพี่น้อง ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ ผู้ที่ห้าเนาะ อันดับที่หกเนาะพี่น้อง อันดับที่หกก็คือบ่าวจิตอุทุมพรเนาะพี่น้องว่าจิตอุทุมพรก็เป็นสายบุญคือกันเนาะยอดผู้ติดตาม 4,111 คนเนาะพี่น้องก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะบ่าวจิตอุทุมพร คือเราก็ไปช่วยเหลือคือกันเนาะเป็นคู่หูของบ่าวแสนบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ช่วยเหลือคือกันแหละ ช่วยเหลือซื้อผ้าห่มแพรถือไป ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากคือกันเนาะเป็นสายบุญสะพานบุญคือกันเนาะพ่อพี่น้องคือว่าหลายพอสมควรคนติดตามเนาะ อันดับที่เจ็ดเนาะ อันดับที่เจ็ดนี่คือ บ่าวดีสายบุญเนาะก็เป็นไอเตียงอันน้องไอเตียงทอง Channel เนาะ บ่าวดีสายบุญแต่ว่าเราบ่ได้อยู่บ้านหรอกตอนนี้ เราอยู่บ้านโคกใหญ่แต่ว่าเราไปทำงานอยู่เมืองไทยกับเมียแล้วเนาะตอนนี้แต่ว่าเราก็เฮ็ดยูทูบเบอร์คือกันเราก็ไปเป็นสายบุญอยู่ อันเพิ่นแหละอยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละเนาะแต่ก็สาวเงินก็ร่วมเข้ามาคือกันเพราะว่าเราก็อยู่บ้านโคกใหญ่คือกันเนาะแต่ว่าเรายังบ่ได้มาเราอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้อง บ่าวดีสายบุญ กับมียอดผู้ติดตาม 2,380 คนเนาะพี่น้องก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะแต่ว่าในที่สายบุญคนนี้ก็คือแบบว่ายังบ่มีคนสนับสนุนเราเนาะพี่น้องยังบ่มี ก็เลยเราแบบว่า เราไปช่วยเหลือตอน หลังมานี่ก็เห็นว่าช่วยเหลือหลายเนาะ ถือว่าหลายแต่ว่าเราแบบซื้อข้าวต้มขนมไปให้คนทุกข์คนยากคนขอทานขอหยังอยู่ในคนถกคนทางอะนะเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เราก็คือสิหยุดเลยแหละช่วยเหลือไปแน่เพราะว่าช่วงนี้โควิดเราก็เฮ็ดอยู่ให้กินนี่เนาะถ่ายคลิปลงยังอยู่ในกินอยู่ในห้องแล้วแหละพี่น้อง อันดับที่8คือสาวใบเฟิร์นเนาะพี่น้อง อันดับที่8สาวใบเฟิร์นเมียไอเตียงทอง Channel อันนี้เนาะพี่น้องอันดับที่8มียอดผู้ติดตาม 2,290 คนเนาะพี่น้องก็ถือว่าหลายพอสมควร คนนี้ก็คือแบบว่าเราบ่ได้ไปช่วยเหลือดอกเพราะว่า เราอยากลูกน้อยหั้นนะมีไอเตียงเนาะชวนไอเตียงก็ไปช่วยเหลือเรานั่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในเฮือนในซ่านเนี่ยเป็นแม่บ้านแม่เฮือนเอาลูกน้อยอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง เราก็เฮ็ดช่องแบบธรรมชาติที่อยู่ให้กินเนาะ อันดับที่9ช่อง อันดับที่9ก็ ไอจิตบ่าวลาวเนาะพ่อพี่น้อง ไอจิตบ่าวลาว มียอดผู้ติดตาม 1,590 คนเนาะพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าหลายเติบอยู่เนาะเราก็เฮ็ดช่อง ไปช่วยเหลือแน่ช่องแบบเฮ็ดตลกตะเล็กไปเฮ็ดแนวธรรมชาติใช้ธรรมชาติเนาะเฮ็ดแนวอยู่ได้กินหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้อง ไอจิตบ่าวลาวเนาะ อันดับที่11เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันดับที่11นี่ บ่าวตะวันเนาะพี่น้องบ่าวตะวัน Channel เนาะอันดับที่7อันดับที่11หรือว่าอันดับที่7อันดับที่11บ่าวตะวัน Channel มียอดผู้ติดตาม 1,030 คนเนาะ 1,030 คนก็ถือว่าหลายเติบอยู่เพราะว่าตอนช่วงนี้คือเห็นเรามิดไปแหละแต่ว่าช่วงหลังๆมานี่เห็นแบบว่าเราไปช่วยเหลือคนแบบคือไอ้เตียงเนาะพ่อพี่น้องไปช่วยเหลือแหละ อันดับที่10เดี๋ยวเบิ่งก่อน กินนี่อันดับที่10นะพี่น้องขอโทษขออภัยมันได้ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง กินนี่บ่าวตะวันคืออันดับที่11เนาะพ่อพี่น้อง ลืมสาวเงินขอโทษขออภัยหลายเพราะว่ามัวตาบ่งบ่คักเนาะ อันดับที่10เนาะบ่าวตะวันเนาะพ่อพี่น้อง อันดับที่10อันดับที่11เนาะพ่อพี่น้อง อันดับที่11ก็แม่นี่โปะเซะเนาะพ่อพี่น้องอันดับที่11มียอดผู้ติดตาม 1,190 คนเนาะพ่อพี่น้องเราเฮ็ดกะ หลายเนาะคนติดตามก็มีเราเฮ็ดคือตลกตลกอะไรเนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดตลกแน่เฮ็ด ไปช่วยเหลือแน่ก็เฮ็ดให้อยู่ได้กินอย่างธรรมชาติอยู่เฮือนที่ซ่านเนาะอยู่ไร่อยู่นาเนาะพ่อพี่น้อง อันดับที่12อันดับที่12ก็สาวทองใจกินเนาะพ่อพี่น้อง ยอดผู้ติดตาม354คนเนาะพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าก็ขึ้นไวเนาะเพราะว่าเราหากะเฮ็ดเนาะพ่อพี่น้อง สาวทองสายกินก็คือเมียบ่าวยาว Channel เนาะพ่อพี่น้อง อันดับสุดท้ายเนาะพี่น้องอันดับ ที่13เนาะพี่น้อง อันดับที่13บ่าวซี Channel เนาะมีผู้ติดตาม300คนเนาะพี่น้องก็ถือว่าขึ้นไวเนาะก็หาเฮ็ดคือกันเนาะพี่น้อง ส่วนท่านอื่นๆสาวเงินก็ฮู้อยู่บางคนก็แบบว่า เฮ็ดอยู่บางคนก็เพิ่งสร้างอะนะแต่ว่าสาวเงินพิมพ์เข้าไปมันบ่เห็นเนาะพี่น้องใครที่บ่มีรายชื่อก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายเด้อเนาะพี่น้อง สาวเงินก็เว้าขัดข้องแหน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสาวเงินก็แบบหลงๆลืมๆนะมานะเบิ่งบ่คักแหน่เนาะ อันนั้นที่นั่นเนาะนึงที่นี่อยู่แล้วเงินก็เว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเด้อเนาะพ่อพี่น้องสาวเงิน ก็บ่ค่อยคล่องปานใด สาวเงินยังเว้าบ่ค่อยเก่งยังเลอเลๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับไผที่บ่มีชื่อก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ นำหลายๆเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าบางคนก็สร้างช่องใหม่นะสาวเงินก็พิมพ์เขาหาบ่เห็นบางคนก็ แล้วก็บ้านโคกใหญ่เขาก็หลายคนอยู่เนาะที่ หมู่เพื่อนทุกคนแหละที่ถามเข้ามาว่าอยากเฮ็ดช่อง YouTube คือกันเนาะพ่อพี่น้อง สาวเงินก็ ขอ มกขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องที่ติดตามสาวเงินมาโดยตลอดเนาะสาวเงินขอขอมกขอบใจหลายๆแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเงินเด้อเนาะพ่อพี่น้องสาวเงินก็อยากมีผู้ติดตาม จากผ่านช่อง YouTube ไวๆเนาะพี่น้องตอนนี้สาวเงินก็บางเทื่อก็ท้อเนาะพ่อพี่น้องบ่มีคนติดตามสาวเงินสังเกตมาช่องสาวเงินนี่ประมาณ2 3ประมาณ2 อาทิตย์นี่เนาะพี่น้องบ่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นจักเม็ดเลยเนาะบางคนก็ติดตามแล้วก็กดยกเลิกติดตามก็มีหั้นนะเนาะพี่น้องมันก็เฮ็ดให้เราท้อใจเนาะพี่น้องก็เมื่อย แล้วก็สาวเงินก็สู้ต่อไปหั้นแหละเนาะพี่น้องก็ สาวเงินขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้องก็ กัดของไว้นำเนาะที่นั่นที่นี่อยู่สาวเงินขอตัวลาไปแล้วเนาะพี่น้องสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเนาะ